ค่ายบลูแซมพิกเจอร์ ค่ายหนังน้องใหม่ อำนวยการสร้างโดยณัฐนาวัน เพ็ญชาญวัฒนกิจ หรือเจ๊ใหญ่ และกำกับภาพยนตร์เรื่องแรกของสำรวยรักชาติ ภาพยนตร์โรแมนติกหวานซึ้งอบอุ่นใจ เพราะรักต้องมี Why We Love ถือฤกษ์ดีจัดงานเปิดตัวรอบกาล่า ณ เมเจอร์รัชโยธินซีนีเพล็กซ์โดย Why We Love เป็นเรื่องราวของสาวอัจฉริยะที่จบปริญญาโทวิทยาศาสตร์ด้านชีวภาพ ฉลาดเก่งแต่ไม่เก่งเรื่องความรักจนได้มาพบกับมีน หนุ่มโปรแกรมเมอร์ที่มีปูมหลังด้านครอบครัว เมื่อทั้งคู่นัดหมายให้เจอกันจากการวางแผนของเพื่อนๆเพื่อจับคู่ และการพบกันครั้งแรกไม่ประทับใจกันเท่าไหร่ เรื่องราวความรักจะโรแมนติกอบอุ่นหัวใจขนาดไหน รับชมได้ในเพราะรักต้องมี Why We Love 27 กุมภาพันธ์นี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
ความรู้สึกในวันนี้นะคะเป็นความรู้สึกที่ภูมิใจนะคะที่เราเดินมาถึงณจุดนี้แล้วนะคะ ก็เหลืออีกแค่อึดใจเดียวเองนะคะ ที่ทุกคนจะได้ชมร่วมกันนะคะ ระหว่างทางกว่าที่จะมาถึงวันนี้เป็นยังไงบ้างคือทุกช่วงเวลานะคะ มันคือความสุขที่เรารอคอยนะคะ เพราะเราทำภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยหัวใจของเราเองนะคะ แล้วเราก็ส่งต่อให้กับท่านผู้กำกับนะคะ แล้วก็นักแสดงทุกท่านนะคะ เพราะเราได้ทำความรู้จักมาแล้วนะคะว่าความรักเป็นแบบไหนนะคะ ซึ่งความรักมีหลากหลายรูปแบบมากนะคะ ก็โจทย์ในนั้นนะคะก็คืออยู่ที่ท่านผู้นี้เลยค่ะ
อ๋อจากการทำละครมาทำหนัง เราก็ตั้งใจเต็มที่ครับ เพื่อพิสูจน์ให้รู้ว่าละครกับหนังเป็นประมาณไหน เราตั้งใจเต็มที่ครับผมอ๋อนักแสดงเข้มกับหลินแล้วคลิกกันมากครับ เขาเรียกอะไร ลงตัวครับลงตัวมากเลยหน้าใหม่นี่ก็ดีเกินคาดฮะเดี๋ยวต้องชมกันในโรงฮะ
เดี๋ยวขอชราพรพงษ์สวรรณค่ะ
ครับกิมจุ้ยเอื้องกุลเพ็ญชาวัฒนกิจครับ
ก็ จริงๆ สนุกมากๆค่ะ เพราะว่าทุกๆคนแบบใจดีมาก พี่รวยก็ใจดีมาก พี่เข้มก็ ใจดีแต่หน้าดุไปนิดนึงค่ะ ส่วนพี่หลินน่ารักมากๆ
ครับสำหรับผมก็ พี่เข้มกับพี่หลินเนี่ยเป็นคนที่น่ารักมาก พี่เข้มก็จะสอนเรื่องการแสดงกับผมบ่อยๆเนาะส่วนพี่หลินก็จะเป็นเหมือนพี่สาวคนหนึ่งเป็นคนที่น่ารักมากใจดีและยิ้มกับทุกคน ส่วนพี่สำรวยก็จะเป็นผู้กำกับที่ใจดีจะคอยบอกคอยสอนในทุกๆจุดตลอดเงี้ยครับ
แต่ว่าพี่เข้มหน้าดุใช่ไหม
นิดนึงก็ได้
ใช่
ก็ดีใจนะคะที่เรื่องแรกเป็นเรื่องที่ ได้พี่รวยมาเป็นผู้กำกับแล้วก็เจอเจ๊ใหญ่เพราะว่าจริงๆถ้าเราแบบเปิดมาแล้วเจอทีมงานโหดๆเลยอาจจะกลัวมากๆแต่ว่าด้วยความที่ทีมงานทุกคนใจดีกับหนูมากๆก็เลยรู้สึกว่า ชอบการแสดงมากขึ้นเพราะว่าเรื่อง ไม่ได้กดดันที่ character ค่ะแต่ว่ากดดันตัวเองมากกว่าเพราะว่าเป็นเรื่องแรกด้วยค่ะกดดันเรื่องการแสดง จริงๆก็คาดหวังอย่างเดียวเลยขอแค่เล่นไม่แข็งก็พอแล้ว เราก็ยังไม่ค่อยได้ดูการแสดงของตัวเองเท่าไหร่ว่าจะเป็นยังไงต่อไปแต่ เนี่ยแหละค่ะก็ขอให้ทุกอย่างออกมาโดยรวมดีค่ะ พี่รวยดุไหม ไม่ดุเลยค่ะพี่รวยใจดีมากมากเจ๊ใหญ่ด้วยใจดีมากๆ
เรื่องเล่น ได้เล่นหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
สนุกครับบรรยากาศกองดีครับแล้วก็ด้วยบทด้วยอะไรที่ทำออกมาแล้วมันร่วมสมัยมากๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะให้วัยรุ่นหรือว่าทุกวัยหรือคนที่กำลังมองภาพในเรื่องของการมีครอบครัวในเรื่องของการที่ไม่อยากมีลูกเนี่ยเปลี่ยนไปอีกทิศทางหนึ่งอยากให้ทุกคนได้ลองมา สัมผัสกับภาพยนตร์ใหม่ๆที่เราได้ตั้งใจทำ กันทุกคนครับเป็นพระเอกของทุกคนเลย คนแรกของทุกคนเลยก็ดีใจครับได้ร่วมงานกับหลินก็ถือว่าเรา พอเราได้ร่วมทำงาน กันไปเรื่อยๆแล้วมันมีความเรียวอยู่ในตัวของหลินมันก็ทำให้ผมทำงานได้ง่ายขึ้นด้วยสปอร์ตครับใจถึงแน่ๆ คือของกินไม่เคยขาดเจ๊ใหญ่คอย support แล้วก็นี่เป็นน่าจะเป็นค่ายแรกในเรื่องแรกด้วยใช่ไหมครับในการทำถือว่าทำออกมาได้แบบดีมากๆแล้วผมก็เป็นหนึ่งในส่วนแบบส่วนหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วย เจ๊ใหญ่ใจดีครับเจ๊ใหญ่ใจดีพี่รวยน่ารักครับเขารู้สึกว่าเขาอยากเป็นเด็กตลอดเวลาเขาแบบไม่ยอมที่จะมีอายุอะไร ในเรื่องของการทำงานถือว่าใส่รายละเอียดในตัวละครได้ดีมากๆ
ข้างๆเหรอคะข้างๆคนข้างๆเลยเหรอคะ
ครับผม
ไอ้เจ้าส่วนยังไงคะ
ครับผมสนุกครับ
เรื่องนี้เห็นว่าเป็นพระเอก
อย่าลืมฟิลเตอร์นะใส่ฟิลเตอร์ด้วย
ใส่ฟิลเตอร์ให้ด้วยนะครับ ก็คือเป็นเรื่องแรกด้วยเป็นหนังเรื่องภาพยนตร์เรื่องแรกด้วยที่ได้เล่นแล้วก็ได้เล่นเป็นพี่ชายของเข้มหัสวีร์ก็ถามว่ากดดันไหมไม่กดดันนะครับสบาย
คำถามต่อไปเลยฮะ
สบายใจมากนะครับแล้วก็ดีนะฮะดีมากๆนะครับแล้วก็ดีใจที่ได้
เกิดคนเดียวเลย
ก็นี่ก็ให้คุยหน่อยนี่ไงแป๊บนึงนี่ไง หนังเนี้ยสนุกสนุกได้ก็เฮ้ยผมเล่นเป็นตัวอะไรยังไงสนุกไหมเดี๋ยวลองไปดูในเรื่องดูนะครับผมวันที่เท่าไหร่ดีนะฮะ27นะครับไปดูกันให้เยอะๆนะมาบทในมุ้งใช่ครับเป็นพี่ชายเข้มครับเพราะว่า พี่รวยร่วมกับได้คัดหน้าว่า อาจจะคล้ายๆกันนะคล้ายๆกัน
พี่น้องที่พัดพราก
แต่ความสูง ด้อยกว่านิดนึง
ค่ะอยากฝากภาพยนตร์เรื่องนะคะเพราะรักต้องมี Why We Love นะคะให้กับทุกท่านนะคะที่กำลังคิดกำลังตรึกตรองดูว่าความรักคืออะไรนะคะจะบอกว่าให้ไปดูในภาพยนตร์เรื่องนี้ได้นะคะเพราะน้องๆทุกคนนะคะถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆนะคะอย่าลืม ไปรับชมกันนะคะ